สวัสดีค่ะนะ เราจะมาให้เคล็ดลับนะในการใช้กระเป๋าค่ะ อยากใช้กระเป๋าให้เฮงให้ปังไหมคะ ไม่ว่าคุณจะใช้กระเป๋าอะไรก็ตามค่ะนะ จริงๆแล้วอ่ะเราต้องมีสัญลักษณ์หรือเราต้อง ให้เราเนี่ยค่ะ อย่าให้เอาเงินเนี่ยขาดกระเป๋านะพี่ลืมไปนะคะพี่เอาปีเสียใส่ไว้นะ นะแบ่งบุญให้ปีเสียด้วย ขอบคุณนะรักนะปีเสียดึงดูดเงินไหลมาเทมาลูกค้ามาเยอะลูกค้ามาเยอะลูกค้ามาเยอะเงินทองไหลมาเทมาเงินทองไหลมาเทมานะลูกนะ ให้แม่มีเงินเต็มกระเป๋านะถ้าแม่เก็บเงินได้เต็มกระเป๋านะถ้าแม่มีโชคฟุ้งมีโชคลาภนะแม่จะพาหนูไปทำบุญที่วัดปากเกร็ดอีกนะหรือขอบคุณบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้หนูมีเงินเหลือเก็บนะหรือทำเป้าหมายในการขายของออนไลน์ได้ตามเป้าหมายหนูจะกลับไปทำบุญที่วัดอีกนะ ขอให้หนูทำได้สำเร็จด้วยเธอ ให้หนูมีเงินไปทำบุญที่วัดเยอะๆไปทำทานช่วยเหลือผู้คนอุดหนุนสินค้าของผู้คนมากมายด้วยเธอนะ ให้เราโปรแกรมจิตนะแล้วเราก็เอาใส่กระเป๋าไว้ก็อย่าลืมเขานะคุยกับเขาทุกวันนะ แล้วกระเป๋าของเราเหมือนกันกระเป๋าเนี่ยอย่าให้ขาดเงินต้องให้มีเงินเต็มกระเป๋านะถ้าไม่มีเงินจริงให้เราไปหาเงินมงคลไปหาซื้อเอานะมาใส่หรือแม้กระทั่งให้เราใส่ไว้แค่20 บาทก็ได้ แล้วก็ไม่ต้องใช้เขาด้วยนะเพื่อเป็นรู้สึกว่าเรามีเงิน อย่าให้จิตของเรารู้สึกว่าไม่มีนะให้เรารู้สึกว่าเรามีเงินเรามีเงินเยอะนะแล้วต่อไปก็ให้เรามีเงินเยอะไงนะให้มีเงินเหลือเต็มกระเป๋าเยอะ แล้วอย่างเช่น ATM ของเราเราก็ขอบคุณ ATM นะรักนะขอบคุณบัตรประชาชนนะขอบคุณแม่นะที่เอารูปแม่ไปทำก็เลยขอบคุณที่ดูนะขอบคุณแม่นะที่แม่เลี้ยงหนูมาเป็นอย่างดีนะช่วย ให้หนูอ่ะ โทรไปหาท่านไปขออโหสิกรรมเนาะแล้วก็ไปขอบคุณบอกรักท่านแล้วบอกแม่ว่าหนูจะรีบทำนะภายใน1 เดือนนี้แหละหนูจะทำให้ได้เป้าหมายทำให้สำเร็จเลยนะ หนูจะตั้งใจขายสบู่ล้างหน้าให้ขายดีให้ขายปังเพื่อมีเงินส่งให้แม่หรือเพื่อมีเงินกลับไปหาแม่นะหนูรักแม่นะอ่ะต่อไปนี้หนูจะมีเงินเยอะ แบบไปหาแม่ตอนไหนก็ได้โดยที่ไม่ต้องรอเทศกาลนะแม่นะหนูจะทำให้ได้อย่างนั้น หนูจะดูแลสุขภาพตัวเองและดูแลสุขภาพแม่ ให้เรารู้สึกแบบนี้หรือแม้กระทั่งพ่อเราถึงที่พ่อพี่เสียไปแล้วก็ให้ขอบคุณพ่อนะที่เลี้ยงหนูมาตั้งแต่เด็กยันโต หนูจะแบบนั่งสมาธิสวดมนต์นั่งสมาธิให้มากขึ้นแบ่งบุญให้พ่อด้วยหรือแม้กระทั่ง ถ้ามีโอกาสที่จะออกไปทำบุญใส่บาตรก็จะออกไปทำบุญบ่อยๆหรือแม้กระทั่งไปทำที่วัดก็จะแวะไปนะทำต่อเนื่องอย่างเงี้ย เชื่อเถอะว่าการทำบุญให้พ่อให้แม่เราอ่ะจะทำให้ชีวิตเราขาขึ้น ถ้าเราหรือโทรไปคุยกับท่านก็ได้ทำให้เรามีชีวิตดีขึ้นมาให้เคล็ดลับในการใช้กระเป๋าดันมาเจอรูปแม่ก็เลยให้เคล็ดลับในการกตัญญูรู้คุณต่อพ่อแม่เราจะทำให้เรามีชีวิตเจริญรุ่งเรือง นี่แหละแล้วให้เราเนี่ยพี่คือสัญลักษณ์เกือกม้านี่ก็เกือกม้านะ พี่เห็นกระเป๋าใบนี้มันไม่ได้แพงหรอกทุกคนแต่มันเป็นเพียงสัญลักษณ์เกือกม้าก็เลยเขาบอกให้เขาดึงดูดเงินไม่มีสิ้นสุดนะไหลมาเทมาด้วยร่างกายของฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงินให้เราใส่คำโปรแกรมจิตว่ากระเป๋าเรานี่เป็นกระเป๋าที่สามารถดึงดูดเงินน่ะให้มาเข้ากระเป๋ามาแล้วมาอีกทุกครั้งที่เราได้เงินมาจากไหนก็ช่างให้เรา เซเยสกับเขาก่อนว่าเฮ้ยสุดยอดลูกแม่สุดยอดดึงดูดเงินเข้ากระเป๋าอีกแล้วนะลูกนะให้แม่มีเหลือเก็บเต็มกระเป๋าแล้วลูกนะมีเงินเหลือแบบเป็นหมื่นๆเต็มกระเป๋าเป็นแสนๆเลยนะลูกนะใช้เท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมดนะลูกให้เรามา บอกกับลูกเราว่าให้ลูกเราดึงดูดเงินโคตรเก่งเลยนะ วันนี้แม่สวดมนต์แล้วแม่แบ่งบุญให้หนูนะ หนูดึงดูดเงินให้แม่เยอะนะเราจะได้รวยๆไปกินไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ไปทำบุญเยอะแล้วเยอะอีกนะ สร้างบุญบารมีของตัวเรากันนะ นี่เราโปรแกรมจิตกระเป๋าของเราค่ะเรียกเขาว่าลูกก็ได้นะเรียกปีเสียนั่นแหละค่ะ อันนี้ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งในการเขียนใบสั่งจักรวาลนะ อันนี้ก็ไม่ได้เขียนแบบแต่ถือว่าตั้งใจอยู่นะทุกคน อันนี้ใบถอนเงิน เราก็เขียนเลยค่ะ เขียนลงไปเลยอยากได้เท่าไหร่เขียนใบสั่งจักรวาล ให้เรารู้สึกว่าเราจะได้ไปถอนเงินตามจำนวนนี้1 2 3 4 5กี่หลัก นะภายใน1 ถึง 21 วันนี้เราจะได้ไปถอนเงินแบบนี้ แต่เอาตามความสามารถของเราด้วยนะ แต่อย่างเช่นใน21วันนี้เราทำ YouTube เราให้ความรู้มีลูกค้ามาอุดหนุนสินค้าเราเนี่ย เท่าไหร่ก็ดีดีกว่าเราไม่ได้จริงไหม แต่เราเนี่ยอยากได้เท่านี้นะจงเชื่อว่า จักรวาลจะให้เงินเท่านี้เราแน่นอนนะ ให้เรายิ้มให้เราดีใจให้เรามีความสุขกับปัจจุบันนะคะ นี่แหละเคล็ดลับในการใช้กระเป๋าแทนที่เราจะ ให้เขาใช้กระเป๋าเหมือนกระเป๋าเฉยๆที่เราโปรแกรมจิตเขาด้วยว่าเขาเป็นลูกรักของเรา เป็นลูกที่จะดึงดูดเงินให้เราเยอะแยะมากมาย เอาไปใช้ดูนะอย่าใช้กระเป๋าเฉยๆถ้าอยากเฮงค่ะไปแล้วนะคะบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะที่มาติดตามกันนะที่มาเป็นกำลังใจให้พี่นิดมาดูมาส่องนะอย่างน้อยยอดวิวที่ดูช่องพี่นิดก็จะทำให้พี่นิดมีรายได้ในวันข้างหน้าที่จะให้ในสิ่งที่พี่นิดรู้นะแล้วความรู้เนี่ยไม่ใช่แบบว่า เรียนเฉยๆแล้วไม่ได้อะไร ถ้าคุณเอาไปลงมือทำมันได้แน่นอนเอาไปโปรแกรมจิตเอาไปคิดบวก คุณมีเงินเหลือเก็บมากขึ้นแน่นอนถึงแม้ว่าคุณไม่ได้ ถึงหนูไม่ได้อยากร่ำรวยแต่หนูอยากเป็นคนธรรมดานี่แหละแต่หนูอยากมีเงินเหลือเก็บเยอะมีเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บหนูก็สามารถทำได้นะลูกหรือบางทีหนูอยากโชคฟุก หนูอาจจะมีโชคฟุกก็ได้นะหรืออยากจะได้ค้าขายดีหรือแม้กระทั่ง หนูอยากถูกลอตเตอรี่ใช่ไหมอยากถูกหวยหนูอาจจะได้ถูกก็ได้นะ จงเชื่อจงรู้สึกว่าเราถูกหวยถูกลอตเตอรี่แน่นอน ให้ขอบคุณนะที่ทำให้ฉันถูกหวยถูกลอตเตอรี่เรียบร้อยแล้วให้ท่องคำนี้ไว้ว่า ฉันเป็นคนที่โชคดีในการถูกหวยถูกลอตเตอรี่เรียบร้อยแล้วถ้าถูกหวยถูกลอตเตอรี่แล้ววันนี้ครั้งนี้งวดนี้ ฉันจะเอาเงินไปทำบุญที่วัดหรือฉันจะเอาไว้ลงทุนดูแลสุขภาพ ขอบคุณจักรวาลที่จะให้เงินสัก 10,000 บาทมาเปลี่ยนแปลงชีวิตอ่ะหรือแม้กระทั่งโอ้ย1 บาท 10,000 บาทมันน้อยไปใช่ไหมเอาเท่าไหร่ล่ะเอา6 ล้านนะลองดูนะไม่เสียหายมันมีคนที่เขาขอพรแบบบนบานศาลกล่าวได้จริงๆก็มีอ่ะสมมติว่าถ้าหนูได้6 ล้านบาทถ้าหนูได้12 ล้านอ่ะ ก็มโนไปก่อน นะ มาเฮ้ย เราเห็นป้าเขาเล่าให้ฟังจริงถูกลอตเตอรี่เท่าไหร่40 กว่าล้าน ไปบนที่ลพบุรีที่มีลิงเยอะๆอ่ะ ว่าถ้าถูกลอตเตอรี่อ่ะจะเอาเงินมาเลี้ยงลิงที่นี่อ่ะ เทวดาก็ให้ทันทีเลยเขาก็ทำตามสัจจะนะได้เงินมาเขาเอาเงินไปเลี้ยงลิงเอาเงินไปทำบุญที่ตรงนั้นอ่ะ เยอะมาก นี่เห็นไหมเรากล้าใจใหญ่ขนาดนั้นไหมว่าเฮ้ยสมมติว่าหนูถูก6 ล้านอ่ะ คุณให้วัดล้านหนึ่งเนี้ย คุณได้6 ล้านคุณจะคิดแบบคุณจะห่วงไหมคุณคนเดียวไหม ได้6 ล้านคุณให้วัดล้านหนึ่งเลยอย่างเงี้ย ก็ต้องให้นะสมมติว่าหนูได้6 ล้านจริงๆอ่ะ หนูให้วัดเลยล้านหนึ่ง อย่างเงี้ยจักรวาลก็จะรักคุณนะ บางทีพี่ก็ขอไม่เป็นหรอกป้าเขามาเล่าให้ฟังว่ามีคนถูกหวย40 กว่าล้าน โอ้โหเขาบนยังไงเนาะเขาถึงถูกเขาบอกว่าเขาอ่ะ ถ้าถูกหวยเยอะขนาดนี้อ่ะแล้วเขาจะเอาเงินไปทำบุญที่ตรงพื้นที่นั้นที่วัดนั้นแล้วก็ไปเลี้ยงลิงด้วย โอ้เขาได้ทุกคน40 กว่าล้านน่ะเห็นไหมยินดีกับเขาไหม แต่เราเนี่ยขอไม่เป็น แต่เราต้องอยู่ในศีลในธรรมนั่งสมาธิสวดมนต์ ทีนี้อยู่ที่บุญเราด้วยแหละ <laughs> บุญเก่าเราด้วยนะ เราก็ขอเบิกบุญนะ ส่วนหนึ่งแล้วกันกับบุญของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเช่นเวลาเราไปสวดคาถาเงินล้านในช่องมหัศจรรย์บำเพ็ญเราไปสวดนะในช่องมหัศจรรย์บำเพ็ญเนี่ยดีมาก เขาจะพาเราสวดเลยเขาจะพาเราขอเบิกบุญสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะ จริงๆแล้วพี่จะไปลองสวด ช่องมหัศจรรย์บำเพ็ญอ่ะทุกวันทุกวันก็ให้ความรู้ฟรี ถ้าเราได้เราก็เอาเงินไปทำบุญด้วยเก็บไว้เก็บไว้หรือไปทำทุกวันก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ เขาแบ่งปันดีมากนะพี่ชอบเหมือนกันนะพี่เคยไปเรียนแล้วก็ประมาณ7 วันอ่ะ ก็ทำให้พี่มีลูกค้าทักมา5 คนอ่ะทุกคน ดีมากๆเลย อะไรที่มันดีก็เอาเข้าตัวแหละทุกคนเนาะไปแล้วนะขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะนะทำในสิ่งที่รักทำในสิ่งที่ชอบนะลองเช็คตัวเองดูว่ารักชอบสิ่งไหน พี่รู้สึกว่าการที่พี่มาให้ความรู้ดีๆกับทุกคนเนี่ยพี่มีความสุขนะ มากกว่าพี่ไปวิ่งไล่ล่าเงินด้วยซ้ำค่ะ <laughs> เชื่อว่าความสุขอาจจะทำให้พี่มั่งคั่งได้ แล้วอยากจะให้ทุกคน มั่งคั่งเหมือนกันค่ะนะ มั่งคั่งจากภายในก่อนนะลองมาทำความดีดูค่ะ จะได้รู้ว่าเฮ้ย ความดีนี่แหละจะทำให้เราได้เงิน ไม่ใช่ทำความดีแล้วไม่ได้เงิน วันหนึ่งมันจะได้แน่นอน ถ้าเราทำความดีมากพอ อ่ะเป็นระดับบ๊ายบาย แต่เราไม่คาดหวังจากใครนะคะ แค่นี้เราก็สบายใจแล้ว